โอมสีคเนสายานะมหา โอมคังคณาปัตเยนะมหา โอมหิรัมพายานะมหา โอมจยกาเนชาจยกาเนชา
ครับ สวัสดีครับท่าน ดร.ยุทธพงษ์ มาศวิเศษนะครับ อาจารย์ผู้เชี่ยวชาญทางด้านโบราณคดีทางด้านคติชนวิทยา วันนี้ถือว่าเป็นความโชคดีของวิทยาลัยนาฏศิลป์กาฬสินธุ์ที่ได้รับเกียรติอาจารย์มาพูดคุยนะครับ เพื่อที่จะบอกเล่าเรื่องราวของเจตนารมณ์ที่ เราตั้งใจที่จะสร้างพระพิฆเนศ รุ่นเจริญรุ่งเรืองสำเร็จทุกประการในโอกาส 43 ปี วิทยาลัยนาฏศิลป์กาฬสินธุ์ซึ่งการดำเนินการในครั้งนี้นะครับ เราเกิดจากความร่วมมือ ของพวกเราลูกศิษย์ลูกหาวิทยาลัยนาฏศิลป์กาฬสินธุ์ในนามของสมาคมศิษย์เก่า วิทยาลัยนาฏศิลป์กาฬสินธุ์ซึ่งมีคุณนิตยาเชิดชูเป็นนายกสมาคม แล้วก็ ในนามของสมาคมครูผู้ปกครองวิทยาลัยนาฏศิลป์กาฬสินธุ์ ซึ่งผม เป็นนายกสมาคมอยู่ณวันนี้นะครับ ก่อนอื่นที่จะไปสู่ในรายละเอียดขั้นตอน ผมอยากให้อาจารย์เล่า ถึงความสำคัญของเทพเจ้าองค์นี้ให้พวกเรารับรู้รับทราบหน่อยว่า พระพิฆเนศมีความสำคัญอย่างไรในความเชื่อของพวกเราคนไทย
ครับก็อยากจะเริ่มต้นอย่างนี้นะครับว่า ในความเป็นพระพิฆเนศซึ่งมีเทวลักษณ์เป็นเทวดาหัวช้างผมเชื่อว่าคนไทยทุกคนรู้จักและก็คุ้นเคยกับชื่อซึ่งก็จะรู้จักชื่อของท่านอยู่สองชื่อสลับไปสลับมาคือคำว่าพระคเนศกับพระพิฆเนศ
ครับ ครับ
นะครับสองพระนามเนี่ยเป็นนามของเทพเจ้าองค์เดียวกัน แต่ว่ามีนัยยะที่แตกต่างกัน
อืม อ๋อ
นะครับคำว่าพระคเนศเนี่ยมาจากคำว่าคณปติเพราะฉะนั้นถ้าเราจะเขียนคำว่าพระคเนศจะเป็นคอควายกับนอนเนนนะครับหมายถึงหัวหน้าแห่งคณะเทวดา
อืม อ๋อครับ
อันนี้คือคำว่าพระคเนศใช้คอควายกับนอนเนน
ครับ ครับ
แต่สำหรับคำว่าพิคเนศหรือวิคเนศเนี่ยจะเป็นวอแหวนกับนอนหนู
ครับ
เพราะมาจากคำว่าวิคณะแปลว่าอุปสรรคหรือว่าจันไร
อืม
คือองค์พระพิฆเนศเนี่ยนอกจากจะเป็นหัวหน้าของเทวดาทั้งหลายแล้วในเทวานุภาพของท่านอย่างหนึ่งก็คือท่านเป็นผู้ขจัดเสียซึ่งปัญหาอุปสรรคและจันไรทั้งปวงนั่นคืออานุภาพของพระคเนศนะครับหรือพระพิฆเนศเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นในคติความเชื่อของคนไทยเนี่ยถ้าหากจะสืบย้อนกลับไปเนี่ยเทพเจ้าองค์นี้ได้รับความเคารพบูชามานานแล้ว
อืม
แต่มามีบทบาทที่โดดเด่นขึ้นมากๆเนี่ยนับตั้งแต่ช่วงรัชกาลที่ 6 เป็นต้นมา
ครับ
ในฐานะของเทพแห่งศิลปวิทยาการทั้งมวล
อืมครับ
และในขณะเดียวกันศิลปวิทยาการเหล่านั้นจะเจริญงอกงามได้ก็ด้วยการเซ่นสรวงบูชาพระคเนศ
ครับ
เพราะว่าในความเชื่อของทางพราหมณ์เนี่ย พระพิฆเนศเนี่ยเป็นผู้ที่ได้รับความรักความเมตตาจากเทพเจ้าทั้งปวง เพราะฉะนั้นมหาเทพทั้งหลายเนี่ยก็จะให้พรพระพิฆเนศว่าหากจะเซ่นสรวงบวงพีบอกกล่าวขอพรเทพเจ้าองค์ใดๆก็ตามจำเป็นจะต้องสักการะบูชาหรือไหว้องค์พระพิฆเนศก่อน
ครับ
เพราะหากไม่แสดงความเคารพนอบน้อมหรือไม่บูชาองค์พระพิฆเนศก่อนนั้นพรนั้นก็จะไม่นำส่งถึงเทพเจ้าทั้งหลาย
อ๋อครับ
เทพเจ้าทั้งหลายก็จะไม่ประทานพรศักดิ์สิทธิ์นั้นให้
อ๋อ
เพราะฉะนั้นถ้าหากผู้ประกอบพิธีกรรมทั้งหลายนะครับอย่างผมอยู่ในขั้นตอนหรือว่าส่วนที่เกี่ยวข้องกับการประกอบพิธีกรรมเราก็จะรู้โดยในจากความรู้ที่ครูบาอาจารย์ประสิทธิ์ประสาทให้ว่าทุกครั้งก่อนที่จะทำพิธีกรรมใดๆเมื่อจะต้องเซ่นสรวงบวงพีหรือบอกกล่าวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยจำเป็นจะต้องโอมศรียคเนคือออกพระนามของพระพิฆเนศด้วยความนอบน้อมเสียก่อนกิจนั้นจึงจะสำเร็จเป็นมงคล
ครับ อืม
นี่คือบทบาทที่สำคัญขององค์พระพิฆเนศที่สืบมาจากคติศาสนาพราหมณ์มาสู่พวกเราที่อยู่ในอุษาคเนย์หรือประเทศไทย
ครับ อืม
ในขณะเดียวกันนะครับผมอยากจะเล่าข้อสังเกตอีกประการหนึ่งก็คือว่าเวลาเราไปกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ เรามักจะมีคำแทนตัวเรากับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นอยู่คำหนึ่งซึ่งถือว่าเป็นสากลมากก็คือคำว่าลูกช้าง
ครับ อือฮึ
ใช่ไหมครับเวลาท่านผอ.จะไปกราบสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยช่วยลูกช้างด้วยเถอะขอพรให้ลูกช้างด้วยเถอะ
ครับ อ่า ครับครับ
นัยยะตรงนี้มันสะท้อนให้เห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรามีความเชื่อถือกับเทพเจ้าที่มีเศียรเป็นช้างมานานแล้ว
ครับ
แล้วก็อยู่ด้วยกันอย่างสนิทสนมถึงขนาดเราทุกคนเนี่ยแทนตัวเองว่าเป็นลูกช้างก็คือเป็นลูกของพระพิฆเนศ
อืม ครับ
หลายคนเกิดความสงสัยแล้วก็ถามว่าลูกพระพิฆเนศเนี่ยเป็นเฉพาะคนนาฏศิลป์หรือเปล่า
อืม
ต้องเป็นคนเฉพาะสายศิลปะหรือเปล่าจริงๆไม่ใช่นะครับพระพิฆเนศเนี่ยเป็น
ครับ
ผู้ดูแลเราทุกๆคนในทุกสาขาวิชาชีพเพราะทุกคนจะประกอบกิจการงานใดๆก็หวังความสำเร็จทั้งนั้น
อืมครับ
นะครับนั่นก็เป็นคติชนที่น่าสนใจเกี่ยวกับเทพเจ้าองค์นี้นะครับแล้วที่แปลกก็คือว่าเทพเจ้าองค์อื่นเนี่ยอาจจะแสดงทิพยภาวะด้วยลักษณะกายที่ทวีคูณมากกว่าเพื่อแสดงถึงพลังอำนาจเช่นพระพรหมมีอยู่4หน้า มีอยู่8เศียร มีอยู่4เศียร8เศียรหรือว่าจะเป็น8กร4กรเห็นไหมจะเป็นลักษณะเทวรักษ์ที่เป็นปกติที่เป็นมนุษย์นี่แหละแต่ว่าเพิ่มจำนวนเพิ่มปริมาณพระอิศวรมี3ตาอย่างนี้เป็นต้นแต่องค์พระพิฆเนศเนี่ยมีเทวรักษ์ที่ประหลาดกว่าเทพเจ้าองค์อื่นคือมีเศียรเป็นช้าง
อืม ครับ
นัยยะของเศียรเป็นช้างเนี่ยแสดงถึงพลังอำนาจและก็บารมีเพราะว่าช้างเป็นสัตว์บกที่เป็นสัตว์ใหญ่ที่สุด
อืม ครับ
นะครับ ในชุมชนบ้านเราเนี่ยนะครับเนื่องจากว่ามันมีการค้นพบ โบราณวัตถุชิ้นหนึ่งอายุประมาณ 2,000 ปีไม่หย่อนนะครับอาจจะถึง 2,500 ปีอยู่ที่จังหวัดมุกดาหารเป็นรูปคนขี่ช้างเพราะฉะนั้นมันสะท้อนให้เห็นว่าเราเองเนี่ยอยู่กับการเลี้ยงช้างการอยู่กับช้างมานานแล้วเพราะฉะนั้นเมื่อเรารับคติพระพิฆเนศมาจากฝ่ายอินเดีย
ครับ
ก็ไม่ใช่สิ่งแปลกใหม่สำหรับเรา
อืม
เป็นเทพเจ้าหรือว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราคุ้นเคยนะครับแล้วก็มีความผูกพันมานาน ดังนั้นเนี่ยในคติชนการที่เราได้สัมผัสกับองค์พระพิฆเนศโดยพระองค์ทรงเป็นบรมครูที่สำคัญแล้วก็นำพาซึ่งความสำเร็จเนี่ยอยากจะตั้งข้อสังเกตให้ได้เห็นอีกอย่างหนึ่งก็คือ พวกเราเองเนี่ยนะครับการได้คุกคีกับช้างเนี่ยเราจะเห็นว่าสำหรับคนเลี้ยงช้างเช่นชาวกวยจะบอกกับเราเลยว่าช้างเนี่ยเขาพูดภาษาคนได้
อืม
เช่นเดียวกันเวลาเราสื่อสารกับช้างเนี่ยเราก็จะมีภาษาที่เราสื่อสารกับเขาอย่างรู้เรื่อง
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นมันเป็นความผูกพันที่ยิ่งใหญ่ไอ้ความผูกพันนี่เองมันสะท้อนออกมาผ่านในเรื่องของ เทวลักษณ์ของความเป็นเทพเจ้าที่เรารู้สึกว่ามีเขาแล้วเราอบอุ่น
อืม
มีท่านแล้วเราได้รับความคุ้มครองมีท่านแล้วเราสามารถก้าวผ่านปัญหาและอุปสรรคต่างๆไปได้
อืม
ผมเชื่อว่าเรื่องเหล่านี้แหละครับที่มันผูกพันอยู่กับวิถีของคนไทยเราทำให้เราเนี่ยรู้สึกรักศรัทธาแล้วก็มีความผูกพันกับองค์พระพิฆเนศเป็นอย่างยิ่งครับ
อ๋อก็แสดงว่าฟังที่อาจารย์พูดมาทั้งหมดนี่ก็คือพระพิฆเนศเนี่ยอยู่ในความเชื่อของคนไทยทุกคนเชื่อว่าเป็นเทพเจ้าผู้ซึ่งขจัด ปัญหาและอุปสรรคทั้งหลายทั้งปวง แล้วจากความคิดที่พวกเราเคยคิดว่าเอ๊ะถ้าพูดถึงพระพิฆเนศจำเป็นจะต้องเป็นเฉพาะคนดนตรีนาฏศิลป์ไหมอาจารย์ก็บอกแล้วว่าไม่ใช่จริงๆก็คือคนทั่วๆไปเพราะฉะนั้นอีกอันหนึ่งที่ผมอยากจะ
ไม่ใช่
นำเรียนกับอาจารย์ก็คือว่า ผมเคยสงสัยว่าเอ๊ะแล้วความสำคัญระดับไหนถึงมีปรากฏรูปพระพิฆเนศอยู่ในตราสัญลักษณ์ของหน่วยงานหลายๆหน่วยงานเช่นกรมศิลปากรมหาลัยศิลปากรแล้วก็อีกหลายๆที่หรือแม้กระทั่งภาคเอกชนที่ผมเคยไปบริษัท Workpoint ก็มีรูปพระพิฆเนศองค์ใหญ่อยู่หน้า บริษัทอย่างเงี้ย ก็ แสดงว่า จากเหตุผลที่อาจารย์กล่าวมาก็คือท่านเป็นครูของช่างหรือเขาเรียกอะไรฮะเป็นเทพเจ้าของช่างทั้งปวงหรือเปล่าฮะ
เรียกว่านอกจากช่างคือเป็นเทพเจ้าที่คอยคุ้มครองดูแลทุกคนในคติความเชื่อคนอุษาคเนย์
อืม อ๋อ
ย้อนกลับอย่างนี้ครับการนับถือองค์พระพิฆเนศในฐานะของครูแห่งศิลปะเนี่ย
ครับ
อาจจะมาเริ่มต้นบทบาทชัดเจนในสมัยรัชกาลที่ 6 จริงๆรัชกาลที่5ได้รับพระพิฆเนศองค์หนึ่งเป็นศิลามาจากชวาแล้วก็เริ่มมีการค้นคว้ารัชกาลที่
ครับ อืม
6 ก็นำมาเผยแพร่นำมาเป็นตราวรรณคดีสโมสรแล้วก็เป็นมงคลมากที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในเป็นตราของวิทยาลัยนาฏศิลป์ด้วยแต่ย้อนกลับไปครับ
อืม อืม
ในสมัยโบราณเนี่ย รูปลักษณ์ของเทวดาที่มีเศียรเป็นช้างเนี่ยถูกเรียกอีกนามหนึ่ง เรียกนามว่าพระเทวกรรม
อ
นะครับซึ่ง
ื ม
นักวิชาการเนี่ยสันนิษฐานว่าน่าจะมาจากคำว่าพระเทพประกรรม คำว่าประกรรมนี่ก็คือเชือกหนังที่ใช้คล้องช้าง
อืม อ๋อ
นะครับเพราะฉะนั้นแต่โบราณเนี่ยจะมีพิธีการอัญเชิญพระประกรรมเนี่ยนะครับออกในหลายหลายพระราชพิธีแม้กระทั่งพระพิธีบรมราชาภิเษกก็ต้องมีพราหมณ์อัญเชิญพระเทพประกรรมเนี่ยนำหน้าขบวนพราหมณ์
ครับ
นะครับซึ่งปัจจุบันก็ยังทำเมื่อบรมราชาภิเษกรัชกาลที่10นะครับซึ่งถามว่ารูปของพระเทพประกรรมในรูปลักษณ์เป็นยังไงก็คือรูปพระพิฆเนศนั่นเองก็คือเทวดาเศียรช้างเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกนะครับท่านไม่ได้เป็นเฉพาะ
อ๋อ
ครูหรือว่าเทวดาในด้านของศิลปศาสตร์
อืม
แต่ท่านเป็นเทวดาที่อำนวยความสำเร็จให้กับทุกคนในทุกพิธีกรรมพิธีการแล้วก็ช่วยขจัดปัดเป่าปัญหาอุปสรรคแล้วยังช่วยคุ้มครองนะเป็นเหมือนความอบอุ่นที่ทุกบ้านจะต้องแอบอิงอาศัยแล้วก็พึ่งพาบารมีของท่านตามคติความเชื่อสืบแต่โบราณมา ในสมัยอยุธยาเนี่ยนะครับพอดีเรามีการพบเทวรูปโบราณองค์หนึ่งที่จังหวัดกำแพงเพชรนะครับเป็นรูปพระอิศวร แต่ที่แปลกก็คือว่าตรงฐานเนี่ยเขียนไว้ว่าพระเจ้าศรีธรรมโศกราชโปรดให้เลิกคำว่าเลิกคือยกย่องนะครับไม่ใช่เลิกไปโปรดให้เลิกศาสนาพระประกรรม
ครับครับ
แล้วก็ไสยศาสตร์แล้วก็พุทธศาสตร์ เมื่อกี้ที่ผมพูดถึงศาสนาพระประกรรมก็คือองค์พระคเนศหรือว่าเทพเจ้าหัวช้างเนี่ยครับก็แปลว่าในสมัยอดีตนั้นเนี่ยเรานับถือกันอยู่3ศาสนาเป็นหลัก
อืม
นะครับศาสนาหนึ่งคือพุทธอันนี้ชัดเจน
อ่าอ่าอ่าพุทธ
อันที่สองที่ชื่อว่าไสยศาสตร์ก็คือศาสนาพราหมณ์
อืมพราหมณ์
เพราะฉะนั้นหนึ่งในนั้นที่เป็นสิ่งที่อย่างลากลึกมาเนี่ยก็คือศาสนาพระประกรรม
อืม
ซึ่งมีสัญลักษณ์ของเทพเจ้าหัวช้างที่ต่อมาเราเรียกนามท่านว่าพระพิฆเนศเนี่ยแหละครับเป็นศาสนาที่สำคัญหรือว่าเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ เพราะฉะนั้นแล้วคนเราเนี่ยนะครับในอุษาคเนย์ก็ผูกพันกับท่านการที่จะมีรูปเคารพท่านไว้เป็นสิริมงคลเนี่ยจึงเป็นสิ่งที่สืบทอดเป็นคติชนมาตั้งแต่โบราณครับ
โอ้เยี่ยมมากเลยครับก็ข้อมูลนะครับข้อมูลเรื่อง ที่อาจารย์ได้เรื่องราวทั้งหมดที่อาจารย์ดร.ยุทธพงศ์ได้กรุณา ไขข้อคำถามให้เรา ผมเชื่อว่าอย่างน้อยลูกศิษย์ลูกหาที่เป็นคนรุ่นใหม่ที่เขาอาจจะยังไม่มีข้อมูลในเชิงคติชนวิทยาเหล่านี้พอได้ฟังสิ่งที่อาจารย์เล่าสิ่งที่อาจารย์พูดเนี่ยก็ จะรู้สึกอิ่มแล้วก็รู้สึกว่าการที่เราเชื่อหรือเราศรัทธาอะไรสักอย่างไม่ใช่ว่าอยู่ๆเราเชื่อเพราะเพื่อนมาแค่บอกคำสองคำแต่เราเชื่อด้วยหัวใจเชื่อด้วยเลือดเนื้อเชื้อไขที่เรามีการหยั่งรากมาจนถึงทุกวันนี้นะครับแล้วก็เป็นเรื่องมงคลอย่างยิ่งที่อาจารย์ได้มาเล่าวันนี้นะครับขอบพระคุณอาจารย์มากๆครับ
ข้าจะนำดอกมาลายอถวย ด้วยจิตใจเลื่อมใส องค์พิฆเนศ เทวาประสิทธิพร อันบวรดังพรแก้วผู้อัน มาบัดนี้ข้าตกแต่งแป้งสัน หอมสุอันได้เพียรน้อมสักการะ